โอเค เดี๋ยว น้ำหนัก 260 กรัมนะครับ รวมซอง เอาซองออกนะครับ เหลือประมาณ 205 กรัมนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาตาชั่งออกก่อนนะครับ ก็ขนาดกำลังดีครับ ความยาวก็ ใบนะครับผม ถึงขอบยางนะครับ ขอบด้ามยางนะครับ 6 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามจับเต็มมือนะครับ เป็นฟูลแทงนะครับ วัดถึงปลายนะครับ ประมาณ 5 นิ้วนะครับผม วัดถึงปลายประมาณ 5 นิ้วนะครับ โอเค ทรงใบเขาจะหนาแล้วก็ ทำเว้าลงไปนะครับผม เดี๋ยวความหนาเนี่ย เอาคร่าวๆก็น่าจะพอนะครับ ความหนา ว่าแถวๆโคนนะครับผม ก็เกือบ 5 มิลนะครับ เกือบ 5 มิลนะครับผม โอเค ตามนี้ก่อน น้ำหนักกำลังดีนะครับผม เป็นมีดเดินป่านะครับผม โอเค Kizlar Korshun 3นะครับผม